สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสนุกดรีมเวิลด์นะคะ กับแพลวค่ะ แล้วก็เฟิร์นกับกิฟ อันนี้คือบรรยากาศนะคะ คนเยอะมากเลยวันอาทิตย์ค่ะ อันนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าดรีมเวิลด์กันนะคะ อันนี้คือทางเข้าแล้วเราก็ได้ซื้อบัตรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณแพรวโชว์บัตรหน่อยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปหน้างานกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ สู้ไหม อะไรนะ สู้ไหม โอเค สู้ค่ะ สู้ค่ะ ภายในก็จะแบบมีเสียงเพลงแบบ สวนสนุก แล้วก็มีมุมต่างๆมากมาย ออมสินกะลี่มาแล้วนะคะ สมาชิกเพิ่ม
อุ้ยเขาถ่ายวอล์กอ่ะ มันมีให้โหลดเหรอ เออเขามีให้โหลด
โอ้ น่าเล่นมากเลยอ่ะ
ต้องใส่ชุดว่ายน้ำจ้า
ไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมานะคะ เศร้า
พวกหนูก็คือเตรียมชุดมาเปลี่ยน
มันเหมือนแบบขึ้นแล้วก็มาไวมากเลยนะ นั่งแป๊บเดียวเอง
ก็ไงมาพร้อมกันค่ะ
เหมือนโดนหวย บรรยากาศดีมาก มีอะไรน่าเล่นบ้างข้างล่าง อย่ามองลงไปข้างล่างดิ
สวัสดีครับ
ทริปต่อไปนะคะ บ้านผีสิงค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นปราสาทอะไรอย่างเงี้ย เฟิร์นพอไหม พร้อม จับเขาไว้ก่อน แกอย่าเพิ่งไป รอกันด้วย <laughs> ขอร้อง เออเฟิร์นต่อหลังคาไว้ อุ้ยใครมือสั่น พี่พาวมือสั่นเปิดอย่าไปมือฉัน เปิดอย่าไปไหนเลย หมดแล้วหมดแล้วเอาเหรอ เย็นอ่ะ เอาสิ ตรงไหนวะวะ ออมสินมันเป็นบันไดปะวะ ระวังนะ นี่พี่เบา เออเห็นแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ไปค่ะ
ตั้งใจว่าเราจะไปปริญญาตรีกัน
โอเค จะเอาอนุบาลหรือว่าปริญญาเอก เอาปอค่ะ เรานั่งระดับอะไรจ๊ะ เรานั่งระดับอะไร
ระดับมัธยม
มัธยมค่ะ ก็คือว่าเราก็จะนั่งระดับป.เอกแต่เราไม่ทันไง เราไม่ทันน้อง
เราไปไม่ทัน
ใช่ เพื่อนๆโอเคไหม โอเคจ้า แค่นี้เหรอ ยัง รอคนขึ้น
อันนี้ไม่มีแบบว่า
รอเครื่องกันหน่อยเหรอ
ไม่แค่นี้เลย
สี่รอบครับ3 นาทีรอบหนึ่งนะเปลี่ยนจอ1 นาทีไม่สามารถเปลี่ยนจอได้6 นาทีได้
ได้เลยว่าหนูกับพี่พาวอ่ะสั่น
ใช่เราทั้งคู่
สั่นแบบพี่ ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว
คือรู้สึกว่าเฮอริเคนอ่ะมันยัง safety เยอะกว่านี้ใช่ปะแต่อันนี้รู้สึกเหมือนจะหลุดตลอดเวลา
ใช่ เนาะ แล้วแบบตอนที่เราแบบแกว่งอะเหมือนราวมันขยับอะราวมือ
ใช่ มันเลยสั่นไงไอ้เหี้ยมันจะหลุดตอนไหนวะ
ใช่ราวมือห้ามหลุดนะ แบบก็คิดอย่างนี้
จะเป็นลม
อันนี้เรียกว่า Raptor นะคะ
ปล่อยเลยไปเลย ขอแรงๆแต่เกาะกันแน่นเลย รอบเนี้ยผมเจ็บคออยู่คนเดียว ไม่ช่วยกันเลย
เอาไหมอันนี้
ขอที่ได้ครับแต่ที่ไม่ขอรู้ต่อไปนะครับ
วิหกลอยฟ้านะคะ ตอนนี้กำลังเล่นวิหกลอยฟ้านะคะ อากาศร้อนมาก เพราะว่าตอนนี้เที่ยงแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ ชิวๆกันมาก
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกสายฟ้านะพร้อมแล้วกดปุ่มขึ้นโยกครับจากให้ลอยขึ้นนะ
เริ่มแล้วค่ะ เครื่องเล่นกำลังจะไปแล้ว
แต่ว่าจะลงด้วยตัวเองนะดูสภาพของคุณครับได้เลยครับ
เดี๋ยวเราลองกดขึ้น
ดูสภาพครับกดปุ่มขึ้นจะลงนะ
เลี้ยวได้ หมุนได้ซ้ายขวา เติมนะคะ เดี๋ยวนะ โอ้ เธอกดขึ้น เธอจะฝั่งหัว
เอาถ่ายเขาถ่ายเขา
อากาศดีมาก
หมวกจะปลิวละ
หมวกคุณเธอจะปลิว ไม่เอา
สองสาม
แบ็คโฮนะจ๊ะ ตามมาเลยจ้ะ มืดมาก จริงเหรอท้ายเลยเหรอ แบ็คโฮนะจ๊ะ อุ้ยสวยมากเลย เป็นไงเป็นไงเจอดาวดวงใหม่ยัง สูงขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวแหละ แถวจับแล้วอ่ะ ไม่จับก็ได้ เสียว เอาแล้วจะนั่งเอียงทำไมเนี่ยมันไม่นั่งตรงๆวะ แล้วก็ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ ตอนนี้อยู่ไหนเราก็งงๆนะคะ พวกเรางงๆกันมาก คนนี้เล่นแล้วไม่ spoil เฮ้ย ตอนนี้เหงื่อเราแบบ ที่จับ คุณแพรวไม่จับอะไรเลย สังเกต จบแล้วอ่ะ จบแล้วเหรอโอ้ยทำไมมันสั้นจัง
โอเค จบลงนะครับช่องนี้ขอบคุณครับออกขวามือเลยครับหลังท่าน
อันนี้กินข้าวกลางวันนะคะ เป็นข้าวขาหมูแล้วก็น้ำอัดลม ได้กินสักทีกว่าจะได้กินก็บ่าย 2เลยค่ะ ที่พาวซื้อคือข้าวขาหมูรวมน้ำอัดลมก็คือราคาอยู่ที่ 60 บาทนะคะ แล้วส่วนลูกชิ้นฮอทดอกเท่าไหร่
10 บาทไม้10 บาท
ไม้ละ 10 บาท
30 บาท
มะม่วง 30 บาท
25 บาท 25 บาท
ตอนนี้กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เกลี้ยง มาพร้อมกับความหิวจริงๆ
เขา
ใกล้ๆใกล้ๆ
ฉี่กันอยู่ป่ะตอนเนี้ยเดี๋ยวไปใกล้เขาเขาฉี่กันอยู่หรือเปล่า
คนรอคิวกันยาวมาก พกเสื้อกันฝนมาจากที่บ้านนะคะ ใส่ชุดกันฝน standby ค่ะ เราจะเปียกกันมากไหมออมสิน
ไม่มากค่ะ แต่เหลือพื้นที่แห้งนิดนึง
Are you ready? คุณพร้อมไหม
เตรียมตัวนั่งตรงๆนะครับห้ามมองนะเดี๋ยวหน้ากระแทกนะครับ
ใช้ได้เลย น้ำเชี่ยวมาก แกรนด์แคนยอน กับหมู่ของเพื่อน แล้วก็กิฟ อะไรอ่ะ
เหมือนนะเนี่ย เหมือนชุดแบบตกโควิดอะ
สบายสบาย อุ้ยน้ำเชี่ยวมากเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ย
ว้าวเอาเรื่อง เอาเรื่อง โอ้ my god เย็นหลังมือ เท่าไหร่น้องบอกไม่เท่าไหร่
อ๋อไหมคะ อุ้ย ลืมใส่หมวก
เล่นได้อีกรอบอ่ะ
แกรนด์แคนยอน โอเค ไม่ลงไม่เท่าไหร่ ได้อยู่ได้อยู่ โอเค เพิ่งมาใส่หมวกตอนท้าย หลบหลบ
มาเปียกจังหวะนี้
จังหวะเปียก ฝนนะคะ ตกหนักมากจริง
ตกหนักมากค่ะ ใช่ เครื่องเล่นเยอะมาก
ๆค่ะ
ปกติมากับพ่อแม่พ่อแม่เหนื่อยปุ๊บก็กลับเลย
เราใส่ชุดกันฝนระหว่างที่เราเล่นรถคุณปู่นะคะ
ใช่
สองสาว คือแบบมันจะออกแนว soft ๆเนาะรถก็เคลื่อนที่ช้าๆแล้วเราก็ดูวิว
ใช่เราเล่นจากโหดสุดมาเบาสุดเลย ปกติมันต้องเริ่มจากเบาไปโหด
ใช่ โหดไปเลย ให้มันจุกทีเดียวไปเลย
<laughs> แล้วก็มาเหนื่อยตอนท้าย
น้องออมสินขับรถให้พี่พาวนั่ง
ทำไมพวงมาลัยมันขับยากจังอ่ะ
เล่น ซอฟๆนะคะรถคุณตาค่ะ
พวงมาลัยมันแข็งมากเลยพี่พาว
ใช่ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเข้าไป
ปล่อยมันไปตามราง
ใช่ ปล่อย
นี่น้องเหยียบสุดแล้วนะ
ใช่ แล้วก็น้องก็เหยียบเบรกสุดแล้ว
น้องเหยียบสุดแล้วนะ มันคือรถคุณปู่จริงๆค่ะ
ซอฟๆค่ะช้านิดนึง
มันคือรถคุณปู่ค่ะทุกคน
เอาไว้ชมวิวรถไฟเหาะนะคะ แล้วก็ชมวิวระหว่างทาง
สองรอบ
อ๋อสองรอบเหรอ
ใช่ ฝนตกอีกแล้ว
ฝนตกสิวๆ
มันเร็วได้แค่นี้นะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
ข้างหลังถ้าใช่ไหมมันเร็วได้แค่นี้จริง
จริงๆน้องออมสินเหยียบคันเร่งแบบสุดแล้ว แต่ว่าบรรยากาศก็คือแบบ เห็นรถไฟเหาะก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ บรรยากาศแบบ โล่งๆนิดนึงอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีคนคือจะไม่รู้สึกอึดอัดอะไรมาก
คิวรถไฟเหาะก็ยาวอยู่นะพี่สาวข้างใน
เออ
คันแรกก็ถึงแล้ว
ลงแล้วค่ะ แบบเป็นรูปแบบไม่เอาวิดีโอ
มีวีซ่าแล้วไม่ต้องซื้อคูปองนะครับวีซ่าเล่นได้เลยนะครับ ยกเว้นบัตรผ่านประตูนะฮะ หรือบัตรอภินันทนาการนะฮะ จะต้องซื้อคูปอง
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหลุดไหม
เดี๋ยวตัวครับต้องเดิน
ฉันยังอยู่ เธอยังอยู่ใช่ไหม ฉันก็ยังอยู่ค่ะ ค่อยสูงไปเรื่อยๆเลยค่ะ เริ่มเสียวแล้วค่ะ
อากาศ คืออากาศคือเย็นมาก
อากาศครึ้มเพราะว่าฝนตกด้วยแหละ แต่ว่าก็ต้องสู้นะคะ ความแน่นคือได้
มือคือแบบ
เย็นทั้งคู่ อุ้ย
โห ตกไปข้างล่างตกไปข้างล่าง
ตกไปข้างล่าง ได้อยู่นะ
นู่นน่ะข้างล่างนู่นน่ะ
ไปแล้วค่ะสภาพ ไปแล้วค่ะ สภาพ
กดล็อกเบลนะครับกดปุ่มสีแดงเลยครับกดล็อกเบล
สาวลุยฝน สามสาวลุยฝนกันนะคะ เราจะไปบ้านยักษ์กันค่ะ ตามมาเลยค่ะ มืดครึ้มเหลือเกิน
วันนี้เราจะให้สุดหยุดที่1 ทุ่ม
ใช่ <laughs> ให้สุดหยุดที่พรุ่งนี้ทำงานค่ะ
หยุดที่พรุ่งนี้ทำงาน พรุ่งนี้ลาค่ะเพราะป่วย
เยี่ยม
พรุ่งนี้ลาตากฝน
ใช่ค่ะ
ป่วย
ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานว่าตากฝนจริงค่ะ ใช่ค่ะ บ้านยักษ์นะจ๊ะ เราก็ดูกระจิ๋วหลิวขึ้นมาทันทีเลย มีกล่องใส่สมบัติแล้วก็มี ปล่องไฟนะคะ แล้วก็เสื้อยักษ์ เตียงยักษ์ เราจะไปหามุมถ่ายรูปกันนะคะ ดูช้อน ดูช้อน ช้อนกินข้าว อย่าแตะหรือสัมผัสโดยอ้อม สูงขึ้นมาเลยค่ะเราไอ้อีเหยียบไว้ สวยมาก
แต่มันก็ต้องถอดเสื้อกันฝนนะมันถึงจะสวย
ใช่
ใส่เสื้อกันฝนมันก็ไม่สวยอ่ะ
เดี๋ยวหาที่ถ่ายรูปกันก่อนนะคะ
เข้าไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ดาวก้อน ตกใจเสียงอย่างเดียว
รีบเดินออกเลย ไปถ่ายรูปกัน เดี๋ยวไป
ฝนตก
ซื้อมากอ่ะ
เราสู้ชีวิตกันมากอีกแล้วค่ะ มาหน้าฝนด้วย
โอ้ยตรงนี้ไปไม่ได้
หาที่ถ่ายรูปก่อน
จริงๆเราเปิดแมสกันเลยนะตอนนี้
สวยเนาะบ้าน ใช่ บ้านน่ารัก บ้านผัก บ้านผลไม้ บ้านผัก เนี่ยยืนตรงเนี้ยบ้านยักษ์เนี่ย เออ เอาไหม จบทริปไปแล้ว พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ